ไปไหนวะ ดูมือหน่อยบ้าบ้า
หมูสปีดเริ่มต้นพันเดียวครับพรุ่งนี้มีขายกันแล้ว
เพลงกูไม่มีแชทต้องมิวสิกนะกับดีเจเอกนะครับ แต่ช่วงนี้กับผมนะครับเดี๋ยวไทยรีมิกไปเลยฮะ
กูจะกดเอฟเฟกต์แม่งตลอดเลย แล้วก็ดูครับ แม่งจะต่อเพลงได้ไหม
ไม่เป็นไรครับแบ่งให้ เอกสนุกนี่มึงจะเอาอีนี่จริงๆใช่ไหมคืนนี้
เออขวามือน้องชื่ออะไรครับ ตัวเอง ตัวเองชื่ออะไร อีดำ ชื่ออะไรคะ ตา ตายนะ
ควาย
มา ตัวเอง ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ฮะ
ลาว
ชื่อเหี้ยอะไรวะ
อ๋อน้องทรายกับน้องดาวใช่ไหม กูฟังเป็นควายเลย
แม่งตัวเบลเลอร์ชื่อลูกน้ำ
ไอพี่มาแล้วกูขอดูทีนะ
คนที่บอกอยากดูบาลากู ไม่มีมีแต่ตุ๊ดตูแดง
คุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ The Big Sound สุราษฎร์ธานีโมอัพทีมไทยแลนด์ฟูสปีดบายมิมี่ครับ
แถมมาให้พี่กิ๊ก
พี่กิ๊กครับและผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์คู่หน้าด้วยครับ
พี่กิ๊กครับ พี่กิ๊กครับสามคนให้ห้าร้อยหารไม่ลงตัว
พี่เขาบอกเขาไม่เป็นไรเอาคืนมา
มันขาดอีกห้าร้อย
ทีนี้เอาใจสาวกวัยรุ่นไทยๆช่วยกันช่วยกัน
ไหนโคโยตี้คนไหนไม่มีสามียกมือขึ้น ไม่น่าเชื่อไม่มีใครเอา เอายังมีเมียหมดแล้ว